มีนิทานเรื่องหนึ่งเล่าว่า ชายคนหนึ่งมีเมียสาวสวย และมีชายอีกคนหนึ่งก็แอบรักเมียของเขา ชายคนนี้ไปแอบดูนางที่ท่าน้ำทุกวัน นางเหลือบไปเห็นชายนั้นแอบดูจนไม่สามารถอาบน้ำได้ จึงพูดว่า เจ้าเอ๋ย ทำไมเจ้ามาอยู่ที่นี่จนข้าอาบน้ำไม่ได้ ชายนั้นจึงพูดว่า เพราะข้ารักนาง ข้าจึงมาที่นี่ นางนั้นพูดว่า ข้ามีสามีแล้ว เจ้าอย่ามารักข้าเลย เจ้ากลับบ้านไปเถอะ ข้าจะอาบน้ำ ชายผู้นั้นยังพูดต่อว่า ข้ารักนางมาก จะกลับไปไหนไม่ได้จนกว่านางจะกลับไปกับข้าด้วย ถ้านางไม่กลับไปกับข้า ข้าก็จะไม่ไปจากที่นี่ จะรอเจ้าอยู่ที่นี่จนกว่าเจ้าจะรักข้า นางคิดว่าจะทำอย่างไรดี ตามเขาไปดีกว่า แล้วนางก็ได้ไปกับชายนั้น และได้เสียเป็นสามีภรรยากัน หลังได้เสียการนางพูดว่า เจ้าเอ๋ย เจ้าจงกลับบ้านเจ้าเถอะ ชายนั้นพูดว่า นางเอ๋ย เมื่อข้ายังไม่ได้ตัวนาง ข้าจะยังไม่ยอมกลับ บัดนี้ข้าได้ตัวนางแล้ว เรื่องอะไรข้าจะกลับ นางพูดว่า เมื่อเจ้ายังไม่ได้ข้าเป็นเมีย เจ้าบอกว่าเจ้ากลับไม่ได้ บัดนี้เจ้าได้ข้าแล้วเจ้าจะรออะไรอีก เจ้าควรจะกลับได้แล้ว ชายนั้นจึงตอบกลับว่า ข้าจะให้นางอยู่เป็นภรรยาของข้าอย่างไม่ต้องสงสัย นางจึงพูดว่า ข้ามีสามีแล้ว และข้าก็กลัวสามีข้ามาก ชายคนนั้นจึงพูดต่อว่า เมื่อเจ้ากลัวสามี ข้ามีวิธีไม่ให้สามีเจ้ารู้ เจ้าไม่ต้องกลัวหรอก ชายนั้นเดินไปเอาศพหญิงคนหนึ่งซึ่งถูกทิ้งไว้ในป่า พอถึงกลางดึกก็ได้เอาศพหญิงสาวนั้นไปวางไว้บนที่นอนใกล้ๆสามีนาง แล้วพาภรรยาของเขาไปพร้อม อีกทั้งยังเอาไฟเผาบ้าน ฝ่ายสามีตื่นขึ้นด้วยความตกใจ จึงรีบปลุกศพนั้นให้ตื่นขึ้น เพราะคิดว่าเป็นภรรยาของตน พร้อมตะโกนว่า นี่เอง นี่เอง ไฟไหม้บ้าน ไฟไหม้บ้าน ทำไมนอนเฉยอยู่อย่างนั้น สามีดึงศพให้ลุกขึ้น แต่ศพนั้นแข็งทื่อติดเสื่อ เมื่อไฟไหม้มากขึ้นจนอยู่ไม่ได้ ชายที่เป็นสามีก็กระโดดลงจากบ้าน แล้วร้องตะโกนร่ำไห้คร่ำครวญว่า โอ้เมียจ๋า ป่านนี้ไฟคงคลอกเจ้าตายแล้ว ชาวบ้านทั้งหลายช่วยด้วย ช่วยด้วย ชายที่เป็นสามีเชื่อแน่ว่า หญิงที่นอนข้างตนนั้นเป็นภรรยา จึงเศร้าโศกเสียใจเป็นอย่างยิ่ง รุ่งเช้าให้คนไปจัดการเรื่องศพ และออกหายืมเงินชาวบ้านมาทำศพ เมื่อเสร็จแล้วก็จัดแจงเตรียมเกวียนออกไปค้าขายหาเงินมาได้ใช้หนี้บ้าง เหลืออยู่บ้าง วันหนึ่ง เขาได้ไปค้าขายที่เมืองอื่น จึงได้พบกับภรรยาตัวเองก็จำได้ และพูดขึ้นว่า นางนี้เป็นเมียข้า ทำไมเจ้าถึงมาอยู่ที่นี่ ใครพาเจ้าหนีมา ชายชู้จึงพูดว่า ทำไมเจ้ามากล่าวหาว่าข้าพาเมียเจ้าหนีมา เมียเจ้าไฟคลอกตายไปแล้วไม่ใช่หรือ ชายทั้งสองโต้เถียงกันยกใหญ่ แย่งภรรยากัน เมื่อหาข้อตกลงไม่ได้ จึงพากันไปฟ้องท่านเจ้ากรม ท่านเจ้ากรมก็ไม่สามารถพิจารณาได้ จึงได้นำเรื่องขึ้นกราบบังคมทูลต่อพระราชา ตามเรื่องราวที่เกิดขึ้น ชายคนหนึ่งกราบทูลว่า ชายผู้นี้ตู่ว่าภรรยาของข้าพระพุทธเจ้าเป็นภรรยาของเขา ส่วนภรรยาของเขา ความจริงคือไฟได้คลอกตายไปแล้ว ส่วนชายคนหนึ่งซึ่งเป็นสามีก็กราบทูลว่า หญิงที่ถูกไฟคลอกนั้นไม่ใช่ภรรยาของข้าพระพุทธเจ้า ขอพระองค์ทรงพิจารณาด้วยเถิด พระราชาทรงพิจารณาว่า คดีนี้ยากที่ใครจะพิจารณาได้ ต้องใช้สติปัญญา และกลวิธีจึงจะตัดสินพิจารณาได้ จึงทรงให้อำมาตย์คนหนึ่งเข้าไปอยู่ในกลอง ให้สามีภรรยาหามกลองไป และให้แอบฟังคำพูดของคนเหล่านั้นด้วย เมื่อหามกลองไป นางผู้นั้นไม่ยอมพูดอะไรกับสามีเลย และเมื่อเปลี่ยนให้ชายชู้หามไปกับหญิงคนนั้น นางจึงพูดว่า ถ้าข้าอยู่กับสามีก็คงไม่ลำบากอย่างนี้หรอก ชายชู้จึงพูดว่า อย่าพูด ระวังคนได้ยิน จะไม่ให้ข้าพูดได้อย่างไร ก็กลองมันหนักจนบ่าแทบจะหลุดอย่างนี้ ข้าไม่กลัวอะไรแล้ว เจ้าไม่เป็นไรสิ เพราะเพิ่งหามเมื่อกี้นี้เองนี่ แต่ข้าหามถึง2 ครั้งแล้ว หนักแทบตาย อำมาตย์ที่อยู่ในกลองได้ยินคำพูดของนางเช่นนั้นแล้ว ก็จดบันทึกคำพูดเหล่านั้นไว้ เมื่อหามไปถึงจุดหมายปลายทาง แล้วเขาก็เอาอำมาตย์ออกจากกลอง อำมาตย์เอาบันทึกคำพูดมาอ่านถวายพระราชา พระราชาทรงตัดสินให้สามีเป็นฝ่ายชนะ แล้วทรงลงโทษชายชู้กับนางนั้น โดยการตัดหัว พระราชาทรงพิจารณาคดีนี้ด้วยสติปัญญาอันเลิศ